Iggy หนึ่งใน mage ที่ผมใช้เก็บดาวใน rank สูงๆได้ดีมากๆเลยนะครับ win rate ในซีซั่นนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์บวกเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับผม Iggy เก่งยังไง Iggy เป็น mage ที่สามารถเคลียร์เลนด้วยตัวคนเดียวได้นะครับไม่ต้องพึ่งทีม แล้ว Iggy เนี่ยถ้าเกิดทีมขาด damage เมื่อไหร่เนี่ยแค่คุณมี Iggy ทีมคุณจะไม่ขาด damage ทันที และ Iggy เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เดินเกมได้ไวครับผมไม่ว่าจะเดินเลนบนเลนล่างเดินได้ไวด้วย skill สองนะครับแล้วมี ulti ที่เติมเลนได้ไวนะครับหรือว่าเติม fight ได้ไวหรือว่ามี ulti ที่เอาไว้กดดันตัว damage ฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า ulti ของ Iggy ไกลแล้วก็กว้างมากๆและถ้าทุกคนถามผมว่า Iggy เหมาะกับ draft ไหนผมก็ตอบได้เลยนะครับว่าเหมาะกับทุก draft เล่นได้ทุกเกมเปิด first pick ได้เลยไม่ต้องกลัวฮีโร่ไหนนะครับเพราะว่า Iggy คือตัว damage ครับ Iggy จะเล่นกับ draft ไหนเนี่ยมันก็เก่งไปหมดไม่ว่าจะเล่นกับมูลาดใน draft นี้ที่มูลาดเข้าไปสับผมก็แค่โยน ulti ตามไปเขาก็อาจจะตายแล้วเล่นกับต้นไม้เล่นกับแวนได้หมดเลยนะครับเพราะว่า Iggy มันเป็นตัว damage มันเป็นตัวที่เติม damage เพื่อนนะครับเราอาจจะไม่ต้องไปสนใจมากว่าฝั่งคุณเนี่ยอาจจะหยิบตัวล้วงมาอย่างเช่นนาคอสอ้อยลิกเตอร์ลิงอะไรเงี้ยเราไม่ต้องสนใจครับเราสนที่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมคนไหนได้บ้างนะครับก็พยายามเล่นกับเพื่อนคนนั้นแล้วก็ทำเกมให้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น Iggy ของผมนะครับแต่ถ้าทุกคนถามว่าถ้าเกิดต้องเล่น Iggy เกมตามเนี่ยสำหรับผมเนี่ยไม่แนะนำให้เล่น Iggy เกมตามเราควรจะทำเกมให้ได้ถ้าเกิดเราเล่น Iggy นะครับผมส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเราดูเกมเป็นเราดูทีมเราเป็นว่าเราควรจะเล่นกับใครเนี่ยเกมมันจะไม่ค่อยตามหรอกนะครับผมโอเคสำหรับในเกมนี้เดี๋ยวผมจะพยายามไกด์การเดินเกมผมให้นะครับผมถ้าทุกคนพร้อมเลยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Iggy นะครับ ก็จะมาแนะนำ mage ที่ผมใช้เก็บ rank ในช่วงนี้บ่อยมากๆนะครับ ก็เล่นใน rank สูงๆเนี่ยก็จะหยิบ Iggy เป็นประจำนะครับผมด้วยความที่มันเล่นง่ายครับ มัน เติม damage ให้กับทีมได้ให้ทีมไม่ขาด damage นะครับผมก็วิธีการเล่นอิกกี้ของผมเนี่ยใน wave แรกนะครับผมก็จะเคลียร์เร็วเคลียร์เร็วเสร็จผมก็จะเดินไปทำ offlane เลยนะครับผมเพราะว่าอิกกี้อ่ะเวลสองมันเก่งมากครับผม มันมี skill สองที่สามารถแปะใส่ศัตรูและก็ทำให้มองเห็นนะครับแล้วเราก็โยน skill หนึ่งได้แบบต่อเนื่องนะครับผมถ้าเกิดเราโยน skill หนึ่งโดนนะครับ มันจะ reset stack ทันทีนะครับผมอ่ะประมาณนี้เห็นไหมมันจะได้ stack คืนนะครับแล้วฟอร์เรนก็ไร้ทางต่อต้านครับ มันเป็นตัวหนึ่งที่บังคับ flick ได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดโดนจี้แบบนี้ยังไงก็ flick ครับผม แล้วไถสวยครับตรงนี้ก็จี้ล้อเลี้ยวไปต่อนะครับ เห็นไหม damage มันเนี่ยค่อนข้างมาเรื่อยๆนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แรงครับแต่ว่ามันมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ปูก่อนเลยนะครับ แล้วก็กลับมา tag lane กลางเหมือนเดิมไม่ tag เลยกลับมารับ wave กลางนะครับเพราะว่ามันเป็นเลนของเราเนาะ <laughs> เหมือนคีร่าจะเล่นเหรอ ถ้าเกิดคีร่าเล่นคือเราก็ต้องเล่นนะด้วยความที่ต้นไม้เวลสองเก่งมากครับอิกกี้เวลสองเก่งมากครับแล้วลอเลี้ยวแก๊กอย่างเงี้ยคือเป็นตัวที่ไม่เก่งเลยนะครับผมเราสามารถเข้ามาเวทป่าแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคถือว่าเพื่อนเราเนี่ยเลือกตัดสินใจได้ดีนะครับผม ป่าคนนี้นี่น่าจะไว้ใจได้แล้วเพราะว่าเขาประเมินสถานการณ์ ออกนะครับผมว่า เราไหวนะครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดป่าไม่ไหวนะคือถ้าเกิดป่าไม่พาเข้าไปเล่นเนี่ยผมผมก็จะไม่เข้าไปนะเพราะว่าผมกดมาโซโล่นะครับ ถ้าเกิดผมกดมากับต้นไม้ผมอาจจะพาต้นไม้แบบเข้าไปเล่นได้นะครับ ตอนเรียกเจ็บมากเลยนะโอเคสไลด์หลบครับผมก็คิวเรนเลือดประมาณหกสิบเปอร์นะครับ fight มังกรตรงนี้เราน่าจะได้เปรียบนะครับถ้าเกิดเพื่อนเรามาเล่นกันหมดครับแล้วแวนก็ เอา object ไวนะครับผม ไม่น่าจะยากนะสำหรับ มังกรตัวนี้ครับผมแล้วเราก็ปล่อย wave กลางเนี่ยให้เพื่อนเคลียร์ไปเลยครับแล้วเราก็มาเคลียร์ wave ล่างนะครับ ไม่งั้นเนี่ยตรงกลางเนี่ย offlane อ่ะจะชอบมาเคลียร์ครับผมถ้าเกิดเรากลับกลาง wave นี้เราอาจจะไม่ได้เงินนะครับ อุ้ยเพื่อนเราโดนดึงแล้วคิวเลนเข้าไปแล้วครับ กีล่านี่ ล้มไปแล้วนะครับผม เราพยายามจ่าย skill หนึ่งช่วยครับตรงนี้ แล้วมูลาดมาครับ ตับไหม ตับแตกหนึ่งครับผมโอเคสวยอยู่ครับมาเก็บงานได้ดี ก็วิธีการเคลียร์กลางเนี่ยก็ใช้ skill สองครับกับ creep ตัวข้างหน้าครับผมแล้วก็โยนบอลประมาณสามลูกครับ creep ใต้มันฝูงแล้วฟอร์เรน มาแอบเอา blue ไปด้วยนะครับตรงนี้ ผมไม่ชัวร์ว่าฟอร์เรนเนี่ยใช้ flick ไปหรือยังนะครับแต่ว่า เราควรจะต้องเล่นนะ เพราะเขาเห็นแล้วก่อนนะครับจาก creep อ่ะแล้วเพื่อนเกี่ยวได้ครับตรงนี้ก็เติม damage ไปครับผมเก็บ kill ฟอร์เรนมาได้ครับ ถือว่าสี่ตัวที่ทีมเราฆ่าได้เนี่ยเรามีส่วนร่วมหมดเลยนะครับเห็นไหม อิกกี้ถ้าเกิดคุณอ่าน fight เป็นคุณเดินเกมเป็นเนี่ยทีมคุณจะเล่นง่ายมากๆนะครับเพราะว่ามันจะคอยเติม damage ให้ทีมได้อย่างสบายนะครับ ข้างล่างมีบวกครับผมก็เดินไปเลยเห็นไหมมันใช้เวลาในการเคลียร์เลนกลางสั้นมากๆนะครับด้วยความที่มันเคลียร์เลนตัว มันเคลียร์เลนด้วยตัวเองเนี่ยได้ไวนะครับผม ก็เลยเดินเกมไวนะครับ แล้วถ้าเกิดทีมเนี่ยเล่นเป็นตัวต้นเกมด้วยอย่างต้นไม้อย่างเงี้ยตัวใส่ๆบวกๆเงี้ยโอ้โหยิ่งชอบเลยครับผม แต่จริงๆก็เล่นกับ roam ตัวอะไรก็ได้นะ เพราะว่า Iggy มันมี damage อยู่แล้วนะครับผม คือต่อให้ฆ่าไม่ตายนะครับศัตรูก็ต้องกลับบ้านไปเติมเลือด พอศัตรูกลับบ้านไปเติมเลือดนะครับ เราก็ชิงความได้เปรียบครับโดยการเอาอะไรก็ได้ให้มันได้เปรียบนะครับ และฟอร์เรนนี่แอบมาลำเหงาอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวครับผม และผมกับมูราดเดินมาเจอฮะห้า kill ไปแล้วครับทีมเราส่วนผม assist ห้าครับผม <laughs> ถือว่าเราเนี่ยเดินเกมดีมากนะสำหรับในเกมนี้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อย่างเงี้ยคือเพื่อนจะมาเอาใช่ไหมเราก็คอยโซนให้เพื่อนเห็นไหมคือเราเรียกมันเห็นสองหนึ่ง สามหนึ่งเงี้ยเราเรียกมันก็ต้องถอยครับ และสี่นาทีเราได้ป้อมบนมาแล้วโคตรคุ้มนะครับผม ถือว่าเดินเกมกันดีมากนะทีมเรา แล้วก็ค่อยกลับมารับกลางครับผม เจอคิวเลนเนี่ยตรงนี้ ก็คิวเลนก็ยังไม่ใช่ตัวปัญหาสำหรับเรานะเอ่อในช่วงต้นเกมนะครับ ไม่ใช่ตัวปัญหาสำหรับเราเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะไม่ค่อยชอบเคลียร์ Vanguard เท่าไหร่นะ เพราะว่า Vanguard เนี่ยอ่ะมันตายยากครับผม มูราดไม่กลับละเงานะครับ เคลียร์กลางเหมือนเดิมครับผม wave กลางชนนะ แต่ว่า stack เรามีน้อยมากเลยอ่ะเราเรียกสไลด์โดนปะวะทุกคนเมื่อกี้นี้ไม่ทันได้สังเกตจริงๆ โอเคเราเดินไปเล่นล่างก็ได้นะ
กำลังไปช่วย
เพื่อเราบีบนี่บีบแบบไล่ยับเลยนะ <laughs> มันเป็นแวนด้วยนะครับ
Want to taste black magic's flames?
ดูเลนนะโดนติให้โดนตัว damage เขาครับ อย่างนี้คุ้มแล้วครับผม โดนลอเลี้ยวด้วยแล้วก็โดนไวโอเลตด้วยครับ มีอีกลูกครับผมปะอีกหนึ่งลูกครับตรงนี้แบบคุ้มจัด และจ่าย skill ไปที่แก๊กครับผม คือแค่ ulti เราสองลูกเนี่ย ก็กดเลือดไปเยอะมากๆแล้วนะครับมาแล้วช็อตนี้กดแข็งแล้วก็จี้ไปเลยครับผม โอเค มูราดเก็บไหม และเก็บได้ครับตรงนี้ โอ้โห เล่นกันดีจัดทีมเรา เห็นไหมทุกคนทีมเราเนี่ยมันจะไม่ขาด damage teamfight นะ เพราะว่า Iggy มันทำให้นะครับ Iggy เป็นตัวที่ damage teamfight แน่นมาก คือกว่าเราเลี้ยวมันจะได้เล่นอ่ะ มันมันใช้เวลานานอ่ะ ซึ่ง Iggy มันได้เล่นตั้งแต่แบบเวลสองแล้วนะครับ มันก็เลยได้เปรียบนะครับผม ก็จะดึงนะเอโยกหลบไปครับตรงนี้ นี่นะ เราจะมาเล่น Iggy แล้วเราจะไม่มานั่งฟาร์มเท่าไหร่นะครับ จะพยายามเดินช่วยทีมให้ได้มากที่สุดนะครับผม เพราะว่า Iggy เนี่ยต้องเล่นให้เกมนำครับ เล่นเกมตามคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าเล่นเกมตามได้ไหมมันก็เล่นเกมตามได้ เพราะว่ามันก็รับเลนโหดครับผม แต่ถ้าเกิดเล่นเกมนำได้เนี่ย คือมันก็ดีนะครับ พยายามทำเกมให้ได้ทุกคน Iggy มาทำเกมนำได้ไม่ยากนะครับด้วยความที่ตัวมันเดินเกมเก่งว่าอะไรนะ <laughs> ทุกคน เดี๋ยวแบบเตือนเดี๋ยวห้ามรบกวนผมขึ้นนะครับ แบตผมใกล้จะหมดละในเกมนี้ ทุกคนก็น่าจะพิมพ์อีกแล้วใช่ไหม เอ๊ะ แบตหมดอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย ผมถึงไหมไม่น่าจะถึงปะ โอ้น่าเสียดายไปทุกคน ถ้าเกิดโยนถึงนี่คือน่าจะตายอยู่นะ แล้วเขาไม่มีป่านะช็อตนี้ ulti ให้โดนตัว damage ครับเห็นไหมประมาณนี้เลย แล้วก็จ่าย skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับตรงนี้โยนไปเลย โยนเข้าไป ตายยับครับผมตายอีกหนึ่งฮะตรงนี้ เก็บสามครับทีมเราก็ตายสองเช่นกันครับผม ฝั่งเราตายสองฝั่งเขาตายสี่นะถือว่าเราคุ้มโคตร เห็น ulti ผมไหมถ้าเกิดใน fight เนี่ยผมจะพยายามแบบจี้ตัว damage นะไม่ว่าจะเป็น mage หรือว่า carry นะครับมันโยน ulti ใส่ง่ายอยู่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใน fight มีสักสองลูกอะ บอกเลยนะตัว damage ไม่ได้เล่นนะเจอ Iggy เข้าไปอะ แม้ถ้าเกิดเราเลือกจ่าย damage ใส่ เป้าหมายที่ถูกต้องเนี่ยทีมเราจะเล่นง่ายมากๆนะครับ เราแค่แบบชง damage ให้เพื่อนอะโยนโยนไปให้เขาเจ็บให้แบบเลือดไม่เต็มอะเพื่อเรามันจะได้เก็บงานได้ง่ายๆนะครับ คือในเกมนี้ทีมเราฆ่าไปสิบสี่เรามีส่วนร่วมไปสิบสามนะครับ ถือว่าเราอยู่แทบทุก fight นะครับ ผมจะเก็บ ulti ไว้เล่นตอน fight นะครับผมเพราะว่าโยนตอนนี้เขาก็อาจจะกลับไปรีเติมเลือดได้ถูกไหม เนี่ยเราจะพยายามดูนะว่าเพื่อนจะเล่นอะไร โอเคตอนนี้ฝั่งนู้นเนี่ยเขาอยู่ล่างเยอะมากเลยนะ น่าจะมี roam อยู่ด้วยนะเพราะว่าเขาเป็น mage กับ carry นะครับเพื่อนเราก็เปิด dark ทันทีนะครับ ก็น่าจะได้ไปอย่างไม่ยากนะครับผมฝั่งนู้นเขาอยู่ที่เลนกลางกันเยอะมากเลยนะ คิดว่าเขาน่าจะเดินไปเอามังกรนะครับเพื่อจะแลก object กันนะครับเรามีทางเลือกอยู่สองทางเลือกครับจะไปป่วนเขา แล้วก็ไปแย่งมังกรเขาหรือว่าเราจะปล่อย dark แล้วก็บังคับเขามากันบ้านครับผมเขาก็จะไม่มีเวลาไปตีมังกรนะเพราะว่าเขาจะต้องมากันบ้าน ตอนนี้ป่าเขาหายไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าไปไหนนะครับผม ก็คงไม่ไปตีมังกรคนเดียวปะ มันช้ามากเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ย กีฟเข้าบ้านแล้ว คือแก๊กอะมันดึงไปแล้วครับผมก็เลยกล้าเข้าไปเล่นแบบนั้นนะครับ โยนใส่ตัว damage เขาเหมือนเดิมครับผมไวโอเจ็บมากเลยนะครับ แต่ยังเล่นอยู่อะไวโอ โอเคผมโยนไม่โดนถ้าเกิดผมโยนโดนไวโอนะ กลับบ้านเก่า เดาทางผิดไปหน่อยทุกคน แก๊กดูดแล้วนะครับ ปอร์เรโนตายไปแล้วครับเราก็เสียแวนไปเช่นกันนะครับตรงนี้ เพื่อเราปล่อย dark ไปที่เลนล่างนะครับ เราเรียกเข้ามาลำครับก็น่าจะอุ๊ย โอเคผมถอยอุ้ยแล้วผมรอดไง โอ้โหเลือดแบบ เลือดแบบหลอดดำอ่ะโอ้ยแต่เพื่อนสวนว่ะ วิ่งไปเติมเพื่อนที่เลนล่างครับผม ตอนนี้ ฝั่งนู้นเนี่ยกำลังชุลมุนวุ่นวายกับการตี Dark Slayer อยู่แล้วแก๊กดูดมาแล้วครับไอ้ฟอร์เรนมันลำอยู่ มันก็โดนผมไป ตอนนี้อ้าวฟอร์เรนมันหายไปไหนแล้ววะ แก๊กเหรอ จะไม่เข้าไปในระยะที่เราเรียกมันกระโดดเด็ดขาดนะครับ โดน skill หนึ่งไกลๆไปนะครับ ulti เรา cooldown กำลังจะมานะครับ ตรงนี้เพื่อนเราไหลไปที่มังกรต่อเลยนะครับ พยายามโซน damage ไว้นะครับผมไม่ต้องเข้าไปลึกนะ เนี่ยแค่โซนประมาณนี้ก็พอ ทำเลือดเขาหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็ต้องกลับไปเติมเลือดแล้วครับ เพราะว่าเขาเล่นไหนได้ไม่ไม่เยอะครับ เพราะว่า creep เราเนี่ยมาดันสูงตลอดนะครับผม อิสระในการฟาร์มเขาค่อนข้างน้อยครับ ถ้าเกิดเขาเจ็บเขาก็ต้องกลับไปเติมเลือดครับ ในกรณีแบบนี้ เพราะว่าเขาจะต้องเติมเลือดไว้รอเล่น fight นะครับผม เผื่อเราบังคับ fight อย่างเงี้ย เขาเลือดไม่เต็มเขาก็มีโอกาสที่จะแพ้ fight นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาเจ็บยังไงเขาก็ไปเติมเลือดครับผม เนี่ยโยนไปเลยใส่ ใส่ตัว damage เขานะครับ แต่ว่าฟอร์เรนเนี่ย โดนลูกหลงไปด้วยนะครับผม กลับไม่ทันนะ ยืนหลัง creep ครับผม แล้วก็จ่าย skill ไปถ้าเกิดเจอแก๊กนะครับ ง่ายๆเลย แก๊กจะ flick ดูดนะครับ ถ้ามันทำแบบเนี้ย เพราะว่ามันระยะไม่ถึง โอ้โห แล้วผมจ่าย ulti โคตรคุ้มครับช็อตนี้โดนเพียบ ตายสองตายสามตายสี่ครับผม ยางยางตายไปแค่สามครับตรงนี้แล้ว ตายสี่แล้วครับ เราเรียกคนเดียวครับผมจะการบ้านนี้ยังไงดีกว่า แล้วเพื่อนบอกไม่รอแล้วจู้จบเกมเอ้ยให้แวนแวนแวนเจ้าเหรอ <laughs> จี จี ครับผมเกมนี้เห็นไหมก็ Iggy เป็นตัวหนึ่งที่ เก็บดาวง่ายนะสำหรับผมอะในใน rank สูงๆแบบเนี้ยเพราะว่าทีมเราเนี่ยจะค่อนข้างเล่นกันเป็นครับผม และเราเนี่ยก็แค่เป็นคนที่คอยเติม damage ให้เพื่อนแค่นั้นนะครับทำให้ทีมเล่นง่ายแค่นั้นเลยนะครับผมแค่ทีมเรารวยและทีมฝั่งตรงข้ามจนได้เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า เราปิดเกมได้ไม่ยากแล้วนะครับ ในเกมนี้ก็เก็บ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมแล้วก็ได้เป็นเหรียญทองมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับว่าในเกมนี้เราจะจ่าย damage ไปเยอะแค่ไหนนะครับผมแต่ Iggy เนี่ยจ่าย damage ไม่น้อยนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ บวกแทบทุกเกมนะครับผมหรือถ้าแบบไม่ค่อยได้จ่าย damage จริงๆ โดนกดดันจริงๆอ่ะก็ ยี่สิบ บวกแน่นอนนะครับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ damage อันดับหนึ่งนะครับในเกมนี้ก็มีคนช่วยจ่าย damage เยอะนะครับ damage ผมเนี่ยก็เลยไม่ได้พุ่งเท่าไหร่นะครับผมมูลาดก็ช่วยจ่าย damage ไม่ว่าจะเป็นแวนต้นไม้เนี่ยก็เป็น support ที่จ่าย damage ได้นะครับแล้วก็มีคีไล่นะครับเรียกได้ว่าทีมเราเนี่ย damage มีกันทุกคนนะครับผมในเกมนี้ก็เลยไม่ได้ damage โดดอะไรมากนะครับ เพื่อนเรานี่ก็ตายกันไปคนละหนึ่งเองนะเกมนี้ฝั่งนู้นฆ่าเราได้สี่เองนะส่วนเรานี่ฆ่าฝั่งนู้นนี่ยับเลยนะ